ลองกินกล้วยกับมายองเนสเป็นไง หรือจิ้มแตงกวาดองในเนยถั่วดี การผสมผสานอาหารเหล่านี้ฟังดูไม่น่าโสภาเท่าไหร่นะ แต่รสชาติพวกมันเป็นยังไงกันแน่นะ ก็นะ ต้องลองดูแล้วล่ะ โอริโอกับมัสตาร์ดอาจจะกลายเป็นอาหารจานโปรดของคุณก็ได้ โอเค อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ มะเขือเทศกับเนยถั่ว วางมะเขือเทศฝานหลายๆชิ้นลงบนขนมปัง แล้วทาเนยถั่วให้ทั่วแซนด์วิชนี้ หรือแค่ปาดเนยถั่วหนาๆให้ทั่วมะเขือเทศฝาน การผสมผสานรสชาตินี้ได้รับความนิยมอย่างน่าประหลาดใจจากนักชิมหลายคนเลยล่ะ นูเทลล่ากับเฟรนช์ฟราย เกลือมีแนวโน้มที่จะเพิ่มรสชาติ จึงเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณจุ่มเฟรนช์ฟรายลงไปในนูเทลล่า เฮเซลนัท spread ที่มีชื่อเสียงจะมีรสชาติหวานและเข้มข้นขึ้น เอาจริงๆมันก็ดูน่าอร่อยนะ <laughs> อีกหนึ่งวิธีในการกินเฟรนช์ฟรายของคุณให้อร่อยยิ่งขึ้นคือ กินมันกับนมช็อกโกแลตไปเลย กล้วยกับเบคอน เบคอนกรอบรสเค็ม กินรวมกับกล้วยหอมหวานที่มีคาร์โบไฮเดรตนั้นเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเลยล่ะ แค่คุณวางส่วนผสมเหล่านี้ลงบนขนมปังและใส่เนยถั่ว ก็เป็นอันเรียบร้อยพร้อมให้คุณกินแล้ว แตงกวาดองกับไอศกรีม ก็นะ ผมขอบอกตามตรงว่าการจับคู่แบบนี้อาจจะไม่ถูกใจสำหรับทุกคน แต่ก็มีนักกินที่พบว่าส่วนผสมที่แปลกประหลาดของรสเค็มและหวาน ความเปรี้ยวและนมแบบนี้นั้นมีเสน่ห์ เชดดาร์ชีสกับพายแอปเปิลทุกวันนี้คุณสามารถทำให้ใครสักคนประหลาดใจได้ด้วยการเสิร์ฟชีสหั่นบางๆพร้อมกับแอปเปิลสด แต่เนื่องจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้เข้ากันได้ดี ทำไมไม่ยกระดับไปอีกขั้นล่ะ พวกเขากล่าวว่า แนวคิดในการเพิ่มเชดดาร์ชีสลงไปในพายแอปเปิลปรากฏขึ้นครั้งแรกในอังกฤษ และจากนั้นก็เผยแพร่ไปทั่วโลกเลย เฟรนช์ฟรายกับน้ำผึ้ง หากคุณต้องการเปลี่ยนประสบการณ์การกินเฟรนช์ฟรายให้กลายเป็นสิ่งที่แตกต่างและน่าตื่นเต้นมากขึ้น ให้น้ำผึ้งช่วยคุณสิ รสหวานของมันจะช่วยเสริมความเค็มของฟาสต์ฟู้ดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ร้านอาหารบางร้านมีน้ำผึ้งเป็นตัวเลือกนอกจากซอส กล้วยกับมายองเนส ไม่ ผมไม่ได้แนะนำให้คุณบีบมายองเนสสุด healthy ลงบนกล้วยที่ปอกเปลือกแล้ว แล้วยัดมันเข้าปากหรอกนะ แทนที่จะทำแบบนั้น ให้ลองทำแบบแซนด์วิช โดยประกบกล้วยหั่นบางๆ ระหว่างขนมปังสองชิ้น แล้วทาด้วยมายองเนสสักเล็กน้อย นี่อาจจะทำให้คุณรู้สึกพอใจอย่างน่าประหลาดใจเลยก็ได้นะ ช็อกโกแลตกับมันฝรั่งทอด การผสมผสานที่มีรสเค็มและหวานนี้ช่างน่าอัศจรรย์ ไม่แปลกใจเลยที่มันฝรั่งทอดเคลือบช็อกโกแลตนั้นเข้ากันได้ดี และมีหลายแบรนด์ที่ได้ผลิตการผสมผสานนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้ว เบอร์เกอร์กับแยม ทุกวันนี้คุณสามารถสั่ง combo นี้ได้ในร้านอาหารส่วนใหญ่ และไม่มีใครคิดว่าคุณแปลกด้วย ส่วนใหญ่นะนะ มีผู้คนจำนวนมากขึ้นที่เลือกตัวเลือกนี้มากกว่าตัวเลือกปกติที่เป็นซอสมะเขือเทศอีก ข้าวโพดคั่วกับนม มีบางคนที่ชอบเปลี่ยนซีเรียลอาหารเช้าเป็นข้าวโพดคั่วแทน พวกเขาจะเติมนมลงไปแล้วบอกว่าอาหารจานนี้มีรสชาติไม่เลวร้ายเลย แถมยังแพร่หลายและเป็นที่นิยมมากขึ้นด้วย อยากลองดูไหมล่ะ ไวท์ช็อกโกแลตกับคาเวียร์สีแดง พวกเขากล่าวว่าคอมโบที่ไม่น่าเป็นไปได้นี้ ถูกสร้างขึ้นโดยเชฟชื่อดัง เขาประหลาดใจที่คาเวียร์รสเค็มทำให้ความหวานของไวท์ช็อกโกแลตอ่อนลง หากคุณรักรสชาติหวานๆเค็มๆ คุณจะต้องหลงรักมันแน่ๆ เนยถั่วกับแตงกวาดอง สมมุติว่าถ้าคุณไม่ค่อยอยากจิ้มแตงกวาดอง ลงไปในเนยถั่วข้นๆ งั้นก็ลองผสมผสานสองอย่างนี้ในแซนด์วิชดูสิ ในกรณีนี้ รสเปรี้ยวของผักดองจะเป็นตัวเจือจางความเหนียวของเนยถั่ว แตงโมกับเกลือ ใครที่ไม่เคยลองรสชาติการผสมผสานนี้ มักจะคิดว่าเกลือช่วยขจัดความหวานของแตงโมได้ แต่ความจริงแล้วมันค่อนข้างตรงกันข้ามเลย เพราะเกลือเพียงหยิบมือนั้นสามารถช่วยเพิ่มรสชาติได้ มะม่วงกับพริก หากคุณเป็นคนรักอาหารรสเผ็ด การผสมผสานนี้อาจจะดึงดูดความสนใจของคุณได้ คุณสามารถโรยพริกลงบนมะม่วงฝานบางๆ และเพลิดเพลินกับรสชาติที่เผ็ดร้อนได้เลย เนยถั่วกับเบคอน จำการผสมผสานระหว่างกล้วยกับเบคอนได้ไหม ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนกล้วยเป็นเนยถั่วแล้ว ความเหนียวนุ่มของมันจะตัดกับความกรอบของเบคอน แต่ระวังนะ คุณอาจจะเสพติดความอร่อยนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะ ไอศครีมกับซอสเผ็ด นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการขจัดความเผ็ดร้อนจากอาหารรสเผ็ดในปากของคุณ มันคือการดื่มนม ถ้างั้นทำไมเราไม่ยกระดับสักหน่อยล่ะ ราดซอสเผ็ดลงไปบนไอศครีมวานิลาเลย เพื่อเพิ่มความซาบซ่านให้กับต่อมรับรสของคุณ ช็อกโกแลตกับอะโวคาโด มันไม่ใช่แค่การเพิ่มช็อกโกแลตลงไปในขนมปังปิ้งอะโวคาโดเท่านั้น คุณยังสามารถทำมิลค์เชคอะโวคาโดกับช็อกโกแลตที่น่าอร่อยได้ด้วย จากนั้นเนื้อครีมนุ่มๆของอะโวคาโดจะช่วยเสริมรสชาติของช็อกโกแลตได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ เบอร์เกอร์กับเนยถั่ว โห เบอร์เกอร์กับแยมเป็นส่วนผสมหวานๆที่เข้ากันได้ดีกับความเค็ม แต่เบอร์เกอร์กับเนยถั่วสามารถพูดได้ว่าเป็นความเค็มที่เจอกับความเค็มกว่า แต่แทนที่จะทาเนยถั่วที่ละลายแล้วให้ทั่วเบอร์เกอร์ของคุณ ให้ทามันในขณะที่ทำเนื้อเบอร์เกอร์ เพียงแค่นี้เบอร์เกอร์ของคุณก็ชุ่มฉ่ำกว่าเดิมแล้ว โอริโอกับมัสตาร์ด ผู้ที่ได้ลิ้มลองการผสมผสานนี้ ยืนยันว่ารสชาติของพวกมันเข้ากันได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ ให้ขูดไส้ด้านในของคุกกี้โอริโอออก และแทนที่ด้วยมัสตาร์ดเยอรมัน ไม่ลองแล้วจะเสียใจนะ <laughs> เนยถั่วกับมายองเนส แม้ว่ามันจะเป็นการผสมผสานที่แปลกประหลาดสุดๆ อย่างหนึ่งที่คุณสามารถจินตนาการได้ในแซนด์วิช แต่มันนั้นก็มีประวัติอันยาวนาน ผู้คนเริ่มผสมเนยถั่วที่อุดมไปด้วยโปรตีนและมายองเนสที่เต็มไปด้วยไขมันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ในภายหลังแซนด์วิชกลับเป็นที่นิยมเมื่อผู้คนตระหนักได้ว่ามันอร่อยจริงๆ พิซซ่ากับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งร้อนๆก็สามารถเป็นท็อปปิ้งพิซซ่าที่ไม่คาดคิดแต่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ยกตัวอย่างเช่น มันเป็นวิธีที่ดีในการปรับความสมดุลของปริมาณเกลือที่มากเกินไป ซึ่งอาจจะมาพร้อมกับเปปเปอโรนี ดังนั้นหากคุณทำพิซซ่าที่บ้านให้ใส่เปปเปอโรนีและพริกลงไป จากนั้นก็เคลือบด้วยน้ำผึ้ง แล้วคุณก็จะต้องขอบคุณผมแน่ๆ น้ำมันมะกอกกับไอศกรีม เพื่อให้ได้การผสมผสานรสเค็มและหวานที่แสนอร่อย ให้เทน้ำมันมะกอกและเกลือเล็กน้อยลงบนไอศกรีมวานิลาของคุณ เอาสิ นั่นไง โรยเลย มันก็น่าลองแปลกๆนะ <laughs> เนยถั่วกับซอสศรีราชา นี่เป็นอีกหนึ่งการผสมผสานที่ไม่คาดคิดของสองส่วนผสมที่ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ แต่จริงๆแล้ว รสหวานของศรีราชาจะทำให้เนยถั่วที่เหนียวนุ่ม มีรสชาติที่น่าสนใจยิ่งขึ้น และในทางกลับกัน เนยถั่วก็ช่วยลดความเผ็ดของศรีราชาลงได้ แอปเปิลเขียวกับซาลซ่า คุณอาจจะเคยลองมะม่วงหรือสับปะรดผสมกับซอสซาลซ่า แต่ทำไมแอปเปิลเขียวถึงแตกต่างออกไปล่ะ รสเปรี้ยวเล็กน้อยของมันเหมาะกับอาหารรสเผ็ด เพราะช่วยลดความเผ็ดร้อนบางส่วนได้ แต่ในขณะเดียวกัน รสชาติของแอปเปิลก็เพิ่มความเข้มข้นและความขมเล็กน้อยให้กับการผสมผสานนี้ได้ สตรอเบอรี่กับบัลซามิก นี่เป็นการผสมผสานแบบอิตาเลียนที่เข้ากันได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ ความเผ็ดร้อนของน้ำส้มสายชูทำให้สตรอเบอรี่มีรสชาติหวานขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยเสริมความชุ่มฉ่ำของสตรอเบอรี่ด้วย แตงโมกับชีสเฟต้า ไม่มีสลัดกรีกคลาสสิกชามไหนที่ขาดชีสเฟต้าไปได้ แต่ชีสนี้จะรสชาติดีขึ้นเมื่อนำมาผสมผสานกับผลไม้ โดยเฉพาะแตงโม เนื้อที่แน่นและความเค็มของชีสเฟต้าจะช่วยเพิ่มรสชาติพิเศษให้กับแตงโมที่ชุ่มฉ่ำสีแดง แซนด์วิชเนยถั่วใส่เยลลี่และแครกเกอร์รูปปลา เนยถั่วและแยมเป็นของคลาสสิกที่มีมานานแล้ว แต่ทำไมจะต้องเป็นแครกเกอร์รูปปลาด้วยล่ะ นักกินที่แท้จริงรู้ว่าขนมนี้เติมเต็มช่องว่างตรงกลางได้ แซนด์วิชของคุณจะมีความกรุบกรอบที่น่าพึงพอใจ และมีรสชาติมากยิ่งขึ้น ส่วนแครกเกอร์นั้นมีรสเค็มเพียงพอที่จะปรับสมดุลความหวานของเยลลี่ได้ ใบโหระพาและสตรอเบอรี่ ผมได้กล่าวถึงประโยชน์ของการผสมสตรอเบอรี่กับน้ำส้มสายชูบัลซามิกไปแล้ว แต่สตรอเบอรี่กับใบโหระพาก็ดีไม่แพ้กัน คุณสามารถทดสอบการผสมผสานกันนี้ได้ ในขณะที่ทำน้ำมะนาวและเครื่องดื่มอื่นๆ ส่วนใบโหระพากับโยเกิร์ตสตรอเบอรี่แช่แข็งก็รสชาติอร่อยเหมือนกัน น้ำแตงกวาดองกับไก่ การปรุงไก่ในน้ำแตงกวาดองจะช่วยให้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ ในขณะเดียวกัน วิธีนี้จะรักษารสชาติตามธรรมชาติของเนื้อสัตว์ปีกเอาไว้ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้เกลือในกระบวนการนี้เลย เพราะน้ำแตงกวาดองมีความเค็มเพียงพออยู่แล้ว ฮัมมูสกับแคนเบอรี่อบแห้ง หลังจากจิ้มแครกเกอร์ลงไปในฮัมมูสแล้ว ให้โรยด้วยแคนเบอรี่แห้งจำนวนหนึ่ง พวกมันจะสร้างความแตกต่างโดยการเพิ่มรสชาติให้กับอาหารได้เล็กน้อย